พี่ดาวดูสิคะ คุณน้าคนนี้จะพายเรือไปจับปลา แต่ทำไมมีไม้เต็มเรือเลยล่ะคะ
ก็คุณนาเขากำลังจะเอาไม้เนี้ยไปเผาถ่านไงจ๊ะ
พี่ดาวรู้ได้ยังไงคะ
ที่ศูนย์สิรินาถราชินีอำเภอปราณบุรี นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของระบบนิเวศป่าชายเลนแล้ว ก็ยังมีการจำลองวิถีชีวิตชุมชนริมน้ำกับความผูกพันกับป่าชายเลนอีกด้วยจ้ะ
หมายความว่าไม้พวกนี้ก็คือไม้จากป่าชายเลน แล้วเขาตัดมาทำอะไรล่ะคะ
คำตอบอยู่กับคุณลุงทางด้านนู้นแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปหาคุณลุงกันเถอะ
ข้างในอุโมงค์มีอะไรอยู่ล่ะคะ
นี่ไม่ใช่อุโมงค์ครับ แต่ว่าเป็นเตาเผาถ่านที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเผาถ่านไม้โกงกาง
แล้วต้นโกงกางหน้าตาเป็นยังไงล่ะคะ
ต้นน้ำยังจำต้นไม้ที่ดูเหมือนมีขา ตรงริมทางเดินในป่าชายเลนได้หรือเปล่าล่ะ นั่นแหละ ต้นโกงกาง ต้นโกงกางเป็นไม้ไม่ผลัดใบ เปลือกต้นเรียบสีเทาดำ ใบรี ฝักเป็นแท่งยาวสีน้ำตาล จะงอกตั้งแต่อยู่บนต้นเลย เพื่อให้ต้นอ่อนเนี่ยสามารถตั้งตัวได้เร็ว เมื่อตกลงสู่พื้นดิน และมีรากค้ำยันคล้ายสุ่มยื่นออกมาจากลำต้น
การที่ต้นโกงกางมีลักษณะพิเศษเช่นนี้เนี่ยนอกจากจะว่าจะมีประโยชน์สำหรับตัวต้นมันแล้วเนี่ยมันยังมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยล่ะ ทั้งช่วยชะลอความเร็วของลมและก็กระแสน้ำป้องกันการกัดเซาะทำให้เกิดตะกอนดิน เป็นที่อยู่อาศัยและผสมพันธุ์ของสัตว์น้ำ และยังให้เราได้นำต้นมาใช้เผาถ่านก็ได้ทำเสาเข็มก็ได้ทำเฟอร์นิเจอร์ก็ได้รวมทั้งเป็นยาสมุนไพรได้อีกด้วย
โอ้โห ประโยชน์เยอะจังเลยนะคะ จากต้นไม้กลายเป็นถ่านได้ยังไงคะ
ไม้โกงกางเนี่ยจะถูกตัดออกเป็นท่อนๆให้ได้ขนาด จากนั้นเนี่ยก็จะเรียงเข้าไป ใช้ดินปิดหน้าเตา เพื่อควบคุมปริมาณของออกซิเจนไม่ให้มากเกินไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยไฟจะลุก แล้วสุมไฟทิ้งไว้จนกระทั่งไม้สุก ทิ้งไว้จนเตาเย็น จึงเปิดเตา ก็จะได้ถ่านไม้ออกมาจ้ะ
ทำไมเราต้องเผาไม้ให้กลายเป็นถ่านก่อน แล้วค่อยเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิง ทำไมเราไม่เอาไม้ไปเป็นเชื้อเพลิงเลยล่ะคะ
ก็การเผาถ่านเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านเลยเพราะว่าเป็นการอบไม้เอาความชื้นออกไปจากไม้ก่อนที่จะเอามาเผาใช้งาน ก็เลยทำให้ได้ถ่านไม้ที่ติดไฟได้นานแล้วก็ให้พลังงานสูงกว่าไม้ฟืนถึง2 เท่า แล้วก็ยังเป็นการป้องกันมดป้องกันปลวกแมลงต่างๆด้วยล่ะ
แล้วถ้าเราใช้ถ่านไม้กันมากๆ จะทำให้ป่าชายเลนลดลงไหมคะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ลักลอบตัดไม้ในป่ามาเผาเป็นถ่านกันแล้วละจ้ะเขาก็ได้ปลูกป่าโกงกางในที่ดินของตนเอง เมื่อไม้ได้ขนาดก็ตัดไปใช้ แล้วก็ปลูกทดแทนใหม่หมุนเวียนกันไป
ดีจังค่ะ จะได้มีป่าโกงกางไว้ให้หอยปูปลาได้อยู่กันต่อไป แล้วอีกอย่างคุณแม่ก็ชอบใช้แก๊สทำอาหารแทนถ่านด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สกอล่า สื่อการศึกษาเสริมสร้างพัฒนาการและความคิด
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ